นรกมี สวรรค์ก็มี ทำดีก็ต้องได้ดี ทำแล้วไม่ใช่ดีได้ยังไงเล่า เกิดมาเป็นคนที่มันลำบากลำบนสารพัดปัญหาไม่ว่ารวยหรือว่าจนใช้สติปัญญาและบวกกับความอดทน ขยันปฏิบัติธรรมะสวดมนต์คนเราสมัยนี้ไม่รู้จักดีชั่วก็อยากได้อยากมีจนหน้ามืดตามัวทำแต่เรื่องชั่วๆไม่ต้องกลัวเวรกรรมดีเรื่องไม่สนใจอยากทำอะไรก็รีบทำเกิดมาทั้งทีรีบทำกันหน่อยความดี รอจนพรุ่งนี้มันอาจจะสาย อยู่ไม่นานก็ตายถ้าไม่เคยทำดีเอาไว้ก็โชคดีนะบายบาย อามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุสโสเซ อามะภันเตก็เป็นคนทั้งทีก็ทำดีกันหน่อยสิ อามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุสโสเซอามะภันเตก็เป็นคนทั้งทีก็ทำดีกันหน่อยสิพระพยอมท่านก็สั่งและสอนวัยรุ่นสาวสวยอยากกินแนวนอนวัยรุ่นหนุ่มๆอย่ามัวแต่พนันบอลตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเกิดเป็นคนทำคุณหนักแผ่นดิน เกิดมาทั้งทีอย่าเสียชาติเกิดใหญ่คนเขาดาวชิงม้ามาเกิด ไอชิงม้าเกิดมาจะเกิดชิงม้าเกิด เปรตจะเกิดชิงเปรตเกิด ไดโนเสาร์จะเกิดชิงไดโนเสาร์เกิดสัตว์ก็เลยไม่ได้เกิด มนุษย์เซอามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุษย์เซ อามะภันเตก็เป็นคนตึงทีก็ทำดีกันหน่อยสิมนุษย์เซอามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย อามะภันเตก็เป็นคนตึงทีก็ทำดีกันหน่อยสิ เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาอยากดีไม่ชนก็แล้วแต่กรรมที่ทำมาคนเราต่างสัตว์มีสมองใช้ปัญญามันทำในความดีและอาหารซ้ำเวลาคนเราอยู่กันสุขสบายใจจากความเคยชินว่าการที่รับยศเงินทองทรัพย์สิน เป็นคนเดียวของสังคมไม่คดไม่โกงกินก้มหน้าไม่อายฟ้าเงยหน้าไม่อายดิน เกิดมาทั้งทีรีบทำกันหน่อยความดี รอจนพรุ่งนี้มันอาจจะสาย อยู่ไม่นานก็ตายถ้าไม่เคยทำดีเอาไว้ ก็โชคดีนะบายบาย มนุษย์โซเซอามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุษย์โซเซอามะภันเตก็เป็นคนหนึ่งทีก็ทำดีกันหน่อยสิมนุษย์โซเซอามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย อามะภันเตก็เป็นคนหนึ่งทีก็ทำดีกันหน่อยสิ มาทั้งทีรีบทำกันหน่อยความดี รอจนพรุ่งนี้มันอาจจะสาย อยู่ไม่นานก็ตายถ้าไม่เคยทำดีเอาไว้ก็โชคดีนะบายบาย มนุษย์โซเซอามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเย อามะภันเตก็เป็นคนหนึ่งทีก็ทำดีกันหน่อยสิ อามะภันเตใช่คนหรือเปล่าใช่ครับโอเยมนุษย์โซเซอามะภันเตก็เป็นคนหนึ่งทีก็ทำดีกันหน่อยสิ